ถ้ามีแผลเป็นรักษาไม่หายแล้วก็ไฝเปลี่ยนไปเนี่ยเราอาจจะเป็นโรคนี้ก็ได้นะคะ หลายคนเขียนคำถามมาถามพี่ปลาตลอดพี่ปลาเป็นไรก็ไม่รู้อะค่ะ มีแผลเป็นแล้วก็รักษาไม่หาย เป็นแผลเรื้อรังเลยค่ะ แล้วก็มีหูดมีไฝ มีมีลักษณะเปลี่ยนไปค่ะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้นะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาจะบอกเลยว่า ถ้าเรามีไฝแล้วก็มีลักษณะเปลี่ยนไป หรือเป็นแผลฟกช้ำบนร่างกายนะคะ เป็นนานแล้วก็ไม่หายค่ะ สัญญาณใกล้ตัวแบบนี้อาจจะบอกเลยนะคะว่าเราจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งผิวหนังอยู่ก็ได้ค่ะ เชื่อไหมคะว่า มะเร็งผิวหนังหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า skin cancer จะไม่ค่อยเกิดกับคนไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราอาจจะไม่เป็นโรคนี้ซะเลย เพราะว่าตอนนี้ ปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันก็ทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้เช่นกันนะคะ อย่านิ่งนอนใจเลยค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าสัญญาณเตือนที่จะบอกว่าเราเป็นโรคมะเร็งผิวหนังเนี่ยมีอะไรบ้าง มะเร็งผิวหนังนะคะ มะเร็งผิวหนังเป็นโรคมะเร็งชนิดหนึ่งที่พบได้ประมาณถ้าเทียบนะคะ อาจจะร้อยละห้าค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะพบในผู้ที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี และพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ทางนี้ชนิดของมะเร็งผิวหนังมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง มะเร็งผิวหนังชนิดเบซัลเซลล์ค่ะ อ่า ลักษณะมันเป็นอย่างไรล่ะคะ มะเร็งผิวหนังชนิดนี้พบได้บ่อยที่สุด โดยเฉพาะในชาวตะวันตก ที่มียีนผิวขาว มักเกิดบนผิวหนังที่โดนแสงแดดบ่อยๆ พบได้ในคนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ ข้อที่สอง มะเร็งผิวหนังชนิดสแควมัสเซลล์ เป็นมะเร็งผิวหนังชนิดที่พบได้บ่อย เป็นอันดับสอง มักเกิดกับผิวหนังบริเวณที่โดนแสงแดดเป็นประจำ แต่ก็สามารถเกิดได้กับผิวบริเวณที่ไม่โดนแสงแดดด้วยเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีผิวสีคล้ำ และพบได้ในคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ ข้อที่สาม อ่ะ พี่ปรางอยากจะบอกเลยนะคะ ในเรื่องของมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาค่ะ เป็นมะเร็งผิวหนังชนิดที่พบได้น้อย แต่มีความรุนแรงมาก สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกส่วนของร่างกาย และเกิดได้กับคนอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่จะพบมากในอายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ การแบ่งระยะของโรคมะเร็งตรงนี้นี่พูดให้ฟังนะคะ เพื่อเราทราบไว้เฉยๆ ก็เหมือนกับโรคทั่วๆไปค่ะ เขาก็แบ่งออกเป็นสี่ระยะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าการวิเคราะห์ระยะของโรคเนี่ยได้จากขนาดของก้อนมะเร็ง และการลุกลามของเซลล์มะเร็งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย จากนั้นจึงระบุได้ว่าเป็นมะเร็งผิวหนังระยะที่เท่าไหร่ค่ะ มะเร็งผิวหนังเกิดตรงส่วนไหนได้บ้างหรือคะ คำถามนี้พี่ปลาจะได้รับบ่อยเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะพบมะเร็งผิวหนังได้ที่ศีรษะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริเวณใบหน้า ส่วนตา หู จมูกประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งมะเร็งผิวหนังเป็นมะเร็งที่เจริญอย่างช้าๆ ไร้ทิศทาง และมีการแพร่กระจายไปทางกระแสเลือดและต่อมน้ำเหลืองน้อยมาก ดังนั้นหากเจอตั้งแต่เนิ่นๆก็โอกาสในการรักษาก็จะมากขึ้นนะคะ โอ้ยพี่ปลาคะฟังแล้ว มันก็คือว่าเราทุกคนก็มีโอกาสเป็นได้นะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องของมะเร็งผิวหนังนะคะ พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แล้วมะเร็งผิวหนังเกิดจากอะไรคะ สาเหตุของโรคมะเร็งผิวหนังบอกเลยยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะ แต่สันนิษฐานว่าการระคายเคืองต่อผิวหนังเป็นระยะเวลานานๆ อาจเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งผิวหนังได้ โดยปัจจัยที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังก็มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง สารเคมี เช่น สารหนูที่ปนเปื้อนในยาหม้อ ยาสมุนไพร ข้อที่สอง แสงแดดและรังสีอุลตราไวโอเลต ทั้ง ยู วี เอ และก็ ยู วี บี นะคะ ข้อที่สาม แผลเป็นจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกที่มีการระคายเคืองนานๆ อาจทำให้กลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้ นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่ามันจำเป็นจริงๆ ข้อที่สี่ พวกไวรัสนะคะ หูดบางชนิด ข้อที่ห้า หูดไฝปานอาจกลายเป็นมะเร็งได้ค่ะ ข้อที่หก ภาวะผิวเผือกคือผิวขาวจนเกินไป ข้อที่เจ็ด โรคทางพันธุกรรมบางโรคนะคะ นี่สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่แปด ภาวะภูมิต้านทานต่ำ เช่นคนที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน ข้อเก้า การได้รับรังสีรักษา ข้อที่สิบ การสูบบุหรี่ มะเร็งผิวหนังอาการเป็นอย่างไรคะ เราจะสังเกตอาการมะเร็งผิวหนังได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้นะคะ กรมการแพทย์สถาบันโรคผิวหนังได้แจ้งจุดสังเกตอาการดังนี้ค่ะ หก สัญญาณของโรคผิวหนังมะเร็งนะคะ ที่เราบอกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเป็นก้อนนูน ที่เป็นไงคะ ก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ อาจปวดหรือไม่ปวดก็ได้นะคะ ข้อที่สอง ก้อนที่ผิวหนังมีแผลเกิดขึ้นแล้วก็มีเลือดออกค่ะ ข้อที่สาม มีแผลเรื้อรังที่รักษาไม่หายนี่เน้นเลยนะคะ มะเร็งผิวหนังเนี่ยที่สำคัญคือเขาจะมีแผลเรื้อรังค่ะ และแผลเรื้อรังเนี่ยหลายคนสังเกตเลยนะคะว่ารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายค่ะ หรือมีแผลใหม่เกิดบนแผล ซึ่งตรงนี้สำคัญนะคะ เกิดบนแผลหรือเป็นแผลที่ทำให้มีการรักษาไม่หายได้ ข้อถัดมาเลยนะคะ ข้อที่สี่ มีรอยโรคที่มีสีดำหรือน้ำตาลที่ขอบเขตไม่ชัดเจนและมีแผลเกิดขึ้น ข้อที่ห้า ไฝมีรูปร่างสีเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือมีแผลเลือดออกโดยเฉพาะไฝที่ตำแหน่งที่สำคัญต่างๆนะคะ ข้อที่หก มีผื่นเรื้อรังที่มีการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นแผลได้นะคะ นี่สำคัญเลยค่ะ หากเรามีอาการดังกล่าวข้างต้น และเป็นแผลเป็นที่ไม่หายภายในสี่สัปดาห์พี่ปลาย้ำนะคะ ภายในสี่สัปดาห์เราก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ผิวหนัง เพื่อตรวจสอบอาการโดยเร็วที่สุด หรือหากพบว่ามีไฝเกิดขึ้นบนร่างกายก็อย่านิ่งนอนใจเชียวนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ โอ้ยพี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แล้วมะเร็งผิวหนังอันตรายขนาดไหนคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ แม้มะเร็งผิวหนังจะมีความรุนแรงของโรคไม่เท่ากับมะเร็งชนิดอื่นๆ เพราะมะเร็งบางชนิดก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่หากละเลยสัญญาณเตือน ปล่อยให้มะเร็งผิวหนังลุกลามไปยังอวัยวะต่างๆ ความรุนแรงของโรคก็จะยิ่งมากขึ้นค่ะ การรักษาเป็นไงล่ะคะ ก็ยากยิ่งขึ้นไปอีก จนอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นบอกเลยนะคะ ถ้าเราพบอาการผิดปกติอะไร เราต้องรีบไปตรวจค่ะ เพื่อที่จะทำไมคะ ร่างกายของเราจะได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆค่ะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ มะเร็งผิวหนังรักษาอย่างไรคะ การรักษามะเร็งผิวหนังแพทย์จะพิจารณาจากชนิดของมะเร็งผิวหนัง ขนาดและตำแหน่งของมะเร็ง แล้วจึงจะตัดสินใจเรื่องวิธีรักษามะเร็งนะคะ ว่าควรจะรักษาอย่างไร แต่โดยทั่วไปการรักษามะเร็งผิวหนังก็จะคล้ายมะเร็งชนิดอื่นๆดังนี้ หนึ่ง กำจัดเซลล์มะเร็งร้ายด้วยการตัดออกให้หมดค่ะ วิธีที่ดีที่สุดในการตัดต้นตอเซลล์มะเร็งก็คือ การตัดเนื้อส่วนที่เป็นมะเร็งออกไปจากร่างกาย อย่างมะเร็งผิวหนังก็เช่นกัน หากตรวจพบว่าเซลล์มะเร็งยังไม่แพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลือง แพทย์อาจทำการผ่าตัดเอาส่วนที่เป็นเซลล์มะเร็งบนผิวหนังออกไป สอง ฉายแสงร่วมกับเคมีบำบัด ในกรณีที่ตรวจพบว่ามะเร็งผิวหนังมีการลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองและอวัยวะอื่นๆ ก็อาจต้องผ่าตัดเอาส่วนที่เป็นมะเร็งออก พร้อมกับฉายแสง ร่วมกับการใช้เคมีบำบัดคู่กันไปนะคะ คราวนี้มาดูเลยค่ะ มะเร็งผิวหนังป้องกันได้อย่างไร เราสามารถป้องกันมะเร็งผิวหนังได้นะคะ ด้วยวิธีต่างๆดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงแสงแดดจัดในช่วงเวลา สิบถึงสิบห้า น.
ข้อที่สอง ทาครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไปค่ะ โดยเฉพาะหากต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานาน พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ การอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยได้รับเป็นไงคะแสงแดด เราต้องทากันแดดซ้ำทุกสองชั่วโมง ข้อที่สาม ไม่ควรใช้พวกยาสมุนไพรยาหม้อต่างๆนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรจะต้องไปพบแพทย์และทำการตรวจรักษาอย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่ หมั่นสังเกตไฝหูดก้อนเนื้อบนร่างกาย ถ้ามีความผิดปกติก็ต้องรีบไปพบแพทย์ ข้อที่ห้า หากมีแผลเรื้อรังและอาการไม่ดีขึ้นภายในสามสัปดาห์ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ สิ่งที่สำคัญในการลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังก็คือ เราต้องดูแลตัวเราให้แข็งแรงนะคะ สังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ถ้าเรามีไฝหูดก้อนเนื้อหรือเป็นแผลนานแล้ว อู้มันไม่หายสักทีพี่ปลารีบไปตรวจเลยค่ะ แสดงว่ายังไงคะ อาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันแสดงถึง ภาวะที่เราอาจจะเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้นะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เราจะมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ